สบายดีทุกคน จุดที่สามที่จะพาทุกท่านมาก็คือจะแม่นเป็นอนุสรณ์สถานประธานสุภานุวงศ์นั่นเองเนาะถัดต่อจากของท่านไกรสรพงษ์วิหารและของท่านหนูฮักภูมิสวัสดิ์ออกมาหน่อยหนึ่งทุกคนบอกว่าท่านภูมิไปทางนั้นแต่อันนี้คือมาทางนี้แต่ว่าเพิ่นคือปิดอืมไปใส่นอผู้ให้บริการล็อกล็อกหรือบ่ล็อกนี่
บ่ได้ล็อก
อ่าโอเคไขประตูเข้ามาแล้วบรรยากาศในทางด้านนี้มันจะมีเป็นกำแพงเนาะทางอ้อมข้างเลยอันนี้ก็คือจะเป็นส่วนหลังจากที่เขาย่างเข้ามาเป็นป้อมยามทางด้านนี้ก็คือจะมีป้อมยามส่วนก็จะมีเป็นจุดต่างๆบริเวณนี้คักดีดอกเดินกว้างขวางดีก็จะมีขอบเขตของเพิ่นเนาะที่เพิ่นได้สร้างเอาไว้แล้วก็จะมีเป็นป้ายที่จะบอกอันนี้ก็คือเฮือนไว้รถนี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม หา พันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นบ่อนจอดรถนั่นเองนะ
สี่สิบปีแล้วสี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปีสี่สิบแปดปีคันพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าปีปลดปล่อยหาปัจจุบันนี้ก็สี่สิบแปดปีเนาะทุกคนตัวนี้ก็คือเฮือนทหารป้องกันนั่นเองเนาะก็คือถัดต่อมาอีกหน่อยหนึ่งก็จะเห็นเอามาเบิ่งบรรยากาศภายด้านในอืมอ๋อบ่มีอย่างแล้วเนาะเพิ่นเอาออกไปละมีแต่บรรยากาศบริเวณภายด้านนอกนั่นเองทางด้านนอกก็จะเป็นผาเนาะบรรยากาศอ้อมรอบทางละนอกเนาะมีแต่กกจำปาเบิดมีต้นใหญ่ๆก็จะเป็นอ่างมาเบิ่งนี่ก็อ่าจุดนี้ก่อนเนาะทุกท่านนี่จะเป็นอ่างป่าของเพิ่นได้นี่เนาะเลี้ยงป่าไว้จุดนี้น่าจะแม่นเป็นเพิ่นใช้ในการเล่นกีฬาเนาะออกกำลังกายของเพิ่นอาจจะแม่นเดินบ้านของเพิ่นเนาะเพิ่นเลี้ยงขุมบอม
กลุ่มระเบิด
ขุมระเบิดขุมระเบิดอันบ่ถ้าเป็นซับขุมบอม
บอมแปลว่าระเบิด
บอมแต่ว่าเพิ่นเลี้ยงป่าไว้ได้ดีนะมีป่า
ชัตเตอร์
อ่าเอียงรหัสวันที่ยี่สิบห้าเนาะเดือนสิบเอ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเก้าลักษณะบริเวณอ้อมรอบเนาะฝากข้างกำตอนนั้นก็จะเป็นภูผาเนาะหน้าผาสูงๆเลยคราวนี้ก็จะเป็นเฮือนของเพิ่นในจุดนี้เฮือนของประธานสภานุวงศ์จุดที่สามที่จะพาทุกคนมานั่นเอง นี่ทางด้านนอกเป็นอาคารสองสองชั้นเนาะงานของพานแต่ว่าเพิ่นจะอัดเอาไว้เนาะบ่ได้เข้าไปอันนี้บรรยากาศภายด้านนอก พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามหาพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเพิ่นน่าจะเป็นคนที่เพิ่นมากินกาแฟเนาะปลูกกาแฟไว้หน้าเรือนของเพิ่นปลูกกาแฟกาแฟสวยงามเด้ค่ะอ่าเหมาะสมแล้วเนาะเพราะว่ากาแฟนี่ก็จะมักอากาศที่หนาวเย็นอยู่นี่ก็หนาวเย็นหลายบรรยากาศอ้อมรอบนอกนะเป็นอาคารสองชั้นที่เป็นอาคารก่อลักษณะที่เป็นลักษณะเป็นสีเหลืองตัดกับสีเป็นว่าเป็นสีเขียวมิ้นเนาะทุกคนนี่รอบนอกงานของท่านประธานสุภานุวงศ์ไปไปต่อทุกคนเบิ่งชมภายด้านในกันตื่ม
เขาเจ้าปรับปรุงใหม่
อาจจะมีการปรับปรุงหรือว่าบางเทื่อก็อาจจะอาจจะบ่แม่นเนาะสังเกตเบิ่งจากลักษณะแล้วการลอกของสีอย่างต่างๆประมาณนี้ถือว่าเรือนของคนคักอยู่ได้เนาะใหญ่ดีหนาดีเนาะ
เพราะว่าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้ามีแบบนี้
สวยงาม มีหรอบ่อันนี้มานี่หักกับสี่สิบแปดอ่าสี่สิบแปดปีหาปัจจุบันนี้อันนั้นเพิ่นก็สร้างมาก็หาเท่านั้นเองสี่สิบแปดปีเฮือนนั่นอาคารเก่าๆนะอยู่อ่าของหลวงพระบางบ่สิอายุก็หลายกว่านี้แล้วก็อาคารเก่าของอันอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะที่เป็นเฮือนรูปทรงแบบนี้นะก็ยังมีอยู่อยู่อ่านแถวอันนาไซแถวอันนาไซเนาะแถวธาตุหลวงจังซี่เฮือนที่เป็นลักษณะแบบนี้ยังมีอยู่เด้ทุกคนอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์อันนี้จะเป็นเฮือนครัวของเพิ่นบรรยากาศอ้อมรอบภายด้านนอกเนาะอ่านี่จะมันเป็นต้นหมากพุกนี่เนาะหมากพุกดอกจำปาอ้อมรอบนอกมีต้นหมากไม้นานาพันธุ์ไม้กินหมากนั่นเองนี่ก็คือทางที่เขาจะเข้าไปก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้อันนี้บ่แน่ใจนะว่าต้นดอกไม้สีนี้มันเอิ้นว่าต้นหยังเคยเห็นนะอยู่อ่านเขาเจ้าก็ปลูกหลายอยู่เนาะแต่จุดต่างๆ
อยู่เขตหาดผู้ดาวแล้วปลูกกก
มีแต่สีแดงๆแต่ว่าคักเนาะทุกคนทางขึ้นมาสังเกตเบิ่งไหมมันจะเป็นแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยทางด้านข้างเป็นสีม่วงเนาะแล้วก็เป็นทางยางขึ้นมาในนี้
อารยธรรมสุนสินสุภานุวงศ์พันเก้าร้อยสามสิบเก้าพันห้าพันเก้าร้อย
เป็นธาตุเดี๋ยวถ้าทุกคนมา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 เบิ่งใกล้ๆเนาะสาธุ ท่านอริยธรรม
ສິນ
มสินวะธรรมสินสินหรือสน
ສິນ
ธรรมสินเนาะธรรมสินสุภานุวงศ์เกิดอ่าวันที่สิบเดือนเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้าเนาะแล้วก็เพิ่นได้เสียชีวิตวันที่ยี่สิบสามเดือนสิบสองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดอันนี้ก็คือเป็นธาตุอยู่ในส่วนทางด้านหลังของเฮือน
S I N
แล้วก็อยู่ส่วนทางด้านหน้าของถ้ำที่จะเข้าไปบริเวณภายด้านในเนาะมาเบิ่งในจุดนี้นี่ก็จะจะเป็นเฮือนอีกหลังหนึ่งนี่บริเวณทางด้านหน้าก็จะเป็นเฮือนไม้เนาะทางเทิงจะเป็นไม้ทางด้านลุ่มก็ก็จะเป็นกอเป็นประตูสีเขียวมาเบิ่งขึ้นมาเบิ่งนำกันนะทุกคนแต่ว่าสวยงามเลยเป็นว่ารู้สึกว่าว่าสวยงามหลายเนาะเต็มไปด้วยอันต้นสีม่วงนี่เนาะดอกต้นไม้สีม่วงนี่เต็มไปพื้นไปเลยอ้อมหอบไปแนมลงไปด้านลุ่มถือว่าเป็นถ้ำหรือว่าเป็นเขตอนุสรณ์สถานของท่านผู้นำที่ข้าพเจ้าได้เบิ่งมาสองจุดเนาะจุดนี้เป็นจุดที่แบบว่าสวยงามอีหลีเนาะจะเป็นเฮือนแบบนี้เลยเนาะในส่วนทางด้านข้าง
อยู่ทางลมเพิ่นจะเน้นเป็นเรือนหลายกว่า
แม่นอยู่อ่าทางด้านเทิงนี่จะเป็นถ้ำเนาะทางด้านลุ่มจะเป็นเฮือนสังเกตมาในอยู่ในสองจุดแล้วสองคานของของสองท่านแล้วเนาะ
ของท่านไกสอนบ่มีอันส่วนหลายเน้นแต่ถ้ำ
ลักษณะเป็นเป็นสองห้องแบ่งเอาเป็นสองห้องในจุดนี้เป็นประตูไม้แล้วก็ส่วนทางที่เป็นถ้ำเนาะก็คืออยู่ในทางด้านนี้ต่างหากอีกเนาะส่วนที่เป็นถ้ำแนมลงไปทางด้านลุ่มบรรยากาศเนาะอนุสรณ์สถานของท่านสุภานุวงศ์นั่นเองไปเข้าไปภายในของถ้ำน้องกันมื้อนี้เนาะเป็นวันที่ยี่สิบห้าธันวาสองพันยี่สิบสามเนาะที่มาอีกหกมื้อก็เบิดปีสองพันยี่สิบสามก้าวเข้าสู่ปีสองพันยี่สิบสี่กันแล้วนะที่ได้เดินทางมาที่เมืองเวียงไซแขวงหัวพันนี่ก็เป็นหนึ่งอาทิตย์แล้วเนาะที่ได้เดินทางมาฮอดนี่นี่ต้นหมักพุเนาะของท่านสุภานุวงศ์และของนายพลว่าอย่าง
บัวเงียนยักษ์
บอเยียนยับเนาะปลูกเดือนสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
แต่ว่า
อันนี้จะเป็นเป็นต้นลูกมันแล้วนี่เนาะนี่
ต้นโตให้ตัด
ต้นต่อต้นอันนั้นปักแล้วอันนี้จะเป็นงานพักเนาะนี่ที่เห็นวังกี้นี่อ่าทางด้านหลังเนาะแต่ว่าในส่วนของทางด้านหน้าก็คือจะเป็นประมาณนี้มีประตูเข้าทั้งสองด้านเลยนับตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองหาปีพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้านะอาคารจะเป็นทางเทิงก็จะมุงเป็นด้วยไม้เนาะที่เฮ็ดเป็นลักษณะคือใกล้กับกับ เกตป่าเนาะทุกคนอ่ะงานเก่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้เอาต่อมานี่ในส่วนทางด้านนี้คือกันอ่าทางเข้าทางด้านนี้มาเบิ่งจุดนี้ก่อนเนาะอืมว่าแม่นหยังเพราะว่ามีสองทางด้านนี่ทุกคนจุดนี้
ห้องน้ำ
อันนี้จะแม่นเป็นห้องน้ำหรือว่าเป็นสุขาของเพิ่นเนาะพันเก้าร้อยอ่าหกสิบเจ็ดหาพันเก้าร้อยเจ็ดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสามเนี่ยเป็นสุขาของเพิ่นติดกันกับ ในส่วนของเป็นหน้าผานั่นเองทางด้านนี้ก็คือจะเป็นอีกประตูเข้าในส่วนของอีกด้านนึงนี่อีกฝั่งกับหนึ่งหนึ่งได้คือกัน อันนี้น่าจะเป็นเป็นเฮือนครัวนี่เพราะว่าแต่ละจุดแต่ละสถานที่เนาะที่เพิ่นก็จะบอกอ๋อบ่แม่นเฮือนครัวเนาะเป็นห้องอ่าป้องกัน ในส่วนนี้ห้องกันป้องกันห้องยามนั่นเองเนาะตึบไฟติดบ่บ่ติดเนาะไฟบ่มาแท้จริงมันมีเนาะทุกคนเพิ่นก็แล่นไฟเข้ามาอยู่แต่ว่าไฟบ่เข้าเนาะอันนี้อ๋อเข้าทางด้านนี้ก็ได้เช่นกัน
ห้องน้ำแปลกดี
เอาไปทางด้านนี้ทางเข้าเดี๋ยวฝากกันเบิ่งเนาะเดี๋ยวไปเข้าในส่วนของทางด้านหน้าไปไล่เลี้ยงเบิ่งเนาะว่าจะมีประกอบมีอย่างแน่เนาะภายด้านในของถ้ำของท่านสุภานุวงศ์นี่เนาะอ่าเฮาไปมาแล้วเนาะจุดนี้เป็นจุดที่สามก็ยังเหลืออีกอยู่ที่เจ็ดจุดเนาะมีเก้าจุดยังเหลืออีกอยู่หกหกจุดบ่เห็นแล้วเนาะตัวหนังสือหายแล้วหายแล้วแต่ว่าบรรยากาศนี่สุดยอดดีเลยเนาะทุกคนบรรยากาศของงานจุดนี้นี่แนวไปอู้ต้นหมักหมักผุเพิ่นเนาะสุกเลยเนาะหมักผุเพิ่นก็ได้อันนั้นลุมก็ยังไปเห็นเฮือนเราจะเข้าไปทางด้านในเนาะกันห้องรับแขกห้องรับอิฐที่เราจะเข้ามาเนาะอืมโอ้อันนี้บ่แน่ใจเนาะเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังจุดนี้น่าจะแม่นเป็นบ่อนอ่ะเพิ่นใส่อัน
น่าจะแม่นบ่อนเอ่อวาง
ขันดอกไม้ว่ะ
บ่วางอันนั้นน้ำส้มน้ำชา
กอกยาบ่เพราะว่านี่มีจุดนี้เนาะน่าจะแม่นบ่อนใส่ขี้กอกยาของไว้ประมาณนี้แหละ
น่าจะวางวางจอกวางน้ำชาน้ำชา
จึบห้องน้ำฉุกเฉินนี่เป็นห้องน้ำแบบเก่าเนาะห้องสุขานั่นเองเนาะถ้าเป็นศัพท์ทางบ้านเฮาก็เลยเป็นแบบนี้ ห้องอาบน้ำถัดเข้ามา แบ่งล็อกกัน แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ อันนี้จะเป็นห้องสำหรับในห้องประชุมของเพิ่นเนาะ จะมีเป็นตั้งเป็นโต๊ะจัดเรียงอย่างละเอียดนั่นเองเนาะส่วนนี้
ประตูแต่ละอัน
อันนี้ก็จะเป็นประตูที่ใช้สำหรับในห้องกันเคมีนี่เนาะ สังเกตเบิ่งจากประตูได้ก็คือเป็นประตูเหล็กแล้วก็มีหลายชั้นนั่นเอง เข้ามาเบิ่งทางด้านในจะมีลักษณะที่คล้ายคือกันบ่ห้องเป็นแบบใด โอ้ ห้องกวดสุขภาพ นี่โอ้ยาวเลยเด้เนาะทุกคนในจุดนี้ออกไปพุ่นเนาะ ไปเลย ห้องนอนลูกชาย
ห้องนอนลูกชายเพิ่น
เอ้ยแม่น อันนี้ทางด้านในเนาะ ห้องนอนลูกสาวเนาะถัดต่อมาเช่นกัน ติดกันเนาะห้องนอนลูกสาวลูกชายโอ้อันนี้จะเป็นลักษณะคือเป็นอุโมงค์เข้ามาเนาะ ห้องป้องกันพิษเคมี
แต่ละทำมีบ่เนาะ
มีเบิดเนาะอ๋อเขาหมายความว่าเมื่อกี้นี้คือเป็นประตูเข้ามาเนาะก็คือเพิ่นใส่เป็นประตูอันนั้นเลยเนาะเป็นประตูเหล็กคั่นเอาไว้เลย อันนี้อาจจะเป็นเป็นปล่องอ่าอันนี้เป็นเครื่องหยัง
น่าจะผลิตไอกัน
ไอไอไอออกซิเจนบ่เครื่องผลิตไอออกซิเจนบ่ทุกท่านหรือว่าท่านใดอ่าอาจจะรู้รายละเอียดเนาะช่วยพิมพ์บอกข้าพเจ้าหน่อยถ้าข้าพเจ้าผิดว่าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะมันจะเป็นห้องกว้างๆหน่อยๆนึงเนาะจุดนี้ห้องที่และต่อมาอืมห้องนอนของท่านสุภานุวงศ์นั่นเอง
ออกซิเจน
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด หาปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เนาะในจุดนี้มีห้องนอนลูกชายห้องนอนลูกสาวแล้วก็ห้องนอนของท่านเพิ่นห้องเพิ่นเองเนาะในจุดนี้กันติดกันเลยอยู่ข้างกลางจะเป็นห้องที่เพิ่นใช้อ่าในการเก็บเคมีเนาะห้องเก็บเมียนเอกสารถัดต่อมาติดติดกันเลยเนาะกับของเพิ่นแล้วถัดต่อมาเด้อันนี้ก็คือจะเป็นประตูเหล็กเช่นกันเป็นห้องประชุมบ่ห้องเฮ็ดเวียกเนาะของท่านสุภานุวงศ์นั่นเองโอ้เป็นห้องกว้างขวางเติบมีตั้งมีโต๊ะจัดเรียงละเอียดนะเพิ่นจัดวางแสดงเอาไว้ในณจุดนี้นี่ฮึบออกมาภายด้านนอกดิกว้างเนาะอ๋อก็คือเป็นประตูที่เขาจะเข้ามาเมื่อกี้ดีเนาะแต่ว่าเขาบ่เข้าก็คือเขากลับไปเข้าอ่าในส่วนของทางด้านหน้าเนาะก็คือจะเป็นประมาณนี้โดยรวมเนาะของถ้ำของคานสุภานุวงศ์นี่ในส่วนที่เป็นของในส่วนที่เป็นถ้ำเด้อทุกคนเพราะว่ามีเป็นเฮือนนำเนาะเฮือนก็คืออยู่ในส่วนของทางด้านหน้าแล้วทางด้านหลังก็คือจะเป็นถ้ำนั่นเองในจุดนี้มีห้องนอนของท่านสุภานุวงศ์ห้องนอนของลูกชายห้องนอนของลูกสาวห้องอ่าป้องกันพิษเคมีเนาะหลังจากนั้นก็จะมีเป็นในห้อง ในส่วนของที่เอิ้นว่าห้องนอนของท่านหมอนั่นเองเนาะที่เป็นห้องกวดสุขอ่าห้องกวดสุขภาพของเพิ่นโดยตรงเลยเนาะก็คือในจุดนี้มันจะมีการแบ่งโซนกันอย่างคักแน่เนาะนี่เองนะทุกคนนี่เนาะนี่ก็คือบรรยากาศเนาะอยู่ในถ้ำส่วนที่เป็นถ้ำก็ถือว่ามีครบทุกอย่างเนาะมีเรือนครัวมีห้องน้ำมีห้องประชุมห้องพักผ่อนห้องนอนห้องกวดสุขภาพต่างๆบรรยากาศก็คือจะเป็นประมาณนี้ในส่วนของจุดที่สามเนาะก็คือถ้ำของท่านสุภานุวงศ์นั่นเองอันนี้ก็คือจะเป็นปล่องของเพิ่นนั่นเองเนาะนี่ในส่วนทางด้านนอกนี่ก็คือปากถ้ำทางที่เราจะเข้าไปนี่ไปเดี๋ยวลงไปในส่วนของทางด้านลุ่มอ้าวแม่นบ่แม่นทางลงบ่นี่บ่แม่นเนาะลงอีกต้องลงทางเก่าโอ้บรรยากาศดีหลาย
ของท่านไกสอนถ้ำใหญ่กว่าหมู่
จากที่ได้อ่าไปมาเนาะเป็นถ้ำที่สามของถ้ำสุภานุวงศ์นี่ถ้ำที่หนึ่งถ้ำของท่านไกรสอนพงษ์วิหารเนาะถ้ำที่สองของท่านหนูฮักภูมิสวรรค์ถ้ำที่สามของท่านสุภานุวงศ์ถือได้ว่าภายในสามถ้ำนี้มีถ้ำที่หนึ่งกับถ้ำที่สามค่อนข้างว่าจะใหญ่และรู้สึกได้ว่าบรรยากาศจะดีและสวยงามก็คือจะแม่นถ้ำของท่านสุภานุวงศ์นั่นเองเนาะก็คือส่วนทางด้านหลังของข้าพเจ้านี่ก็คือบริเวณจุดที่ข้าพเจ้าอยู่นี่ก็คือถ้ำของท่านสุภานุวงศ์เองและคลิปต่อไปและวิดีโอต่อไปเนาะว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งถ้ำไหนตื่มจุดไหนตื่มเนาะฝากทุกคนที่ตามต่อในวิดีโอถัดไปเนาะ